โอ้โห 60 ฟุต 1.89 สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมและ MG4 X Power นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามบางกอก Drag Avenue นะครับ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าคันนี้นะฮะมีแรงม้าสูงถึง 435 แรงม้านะครับ และมีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 เพียงแค่ 3.8 วินาทีนะครับ แล้วก็หากว่าเราชาร์จเต็มเนี่ย แบตเตอรี่ 100% ก็จะวิ่งได้ 540 กิโลเมตร รวมถึงการชาร์จนะที่ชาร์จเร็วมากๆก็คือใช้เวลาเพียง 26 นาทีเท่านั้นก็สามารถที่จะมี 80% แล้วนะฮะไขข้อข้องใจในวันนี้นะครับก็คือสเปคเนี่ยน้องๆซุปเปอร์คาร์เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า 0 ถึง 100 จะเป็นอย่างที่ทาง MG นั้นเคลมไหม แล้วก็ 402 เมตร ควอเตอร์ไมล์บน track จริง ๆ นั้นเป็นอย่างไรนะครับ อัตราเร่งอยู่ที่เท่าไหร่ รวมถึงสมรรถนะการขับขี่ และก็ performance ของมันจะเป็นอย่างไรกับ MG4 X Power ครับ บอกนะฮะว่าขับแล้วแบบมันคือสุดยอดจริงๆ นี่คือรถไฟฟ้าที่แรงมากๆ ที่แรงมากๆคันหนึ่งเลยดีกว่าในชั่วโมงนี้นะฮะ แล้วก็ราคาขนาดนี้นะล้านต้นๆ ได้ลดส่วนลดนู่นนี่นั่นจากรัฐอีก บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ใครที่ชอบความแรงความสนุกสนาน MG4 X Power คันนี้นะ เดี๋ยวผมดูเวลานี้ให้นี่ผมจะให้ดูเวลานะครับที่เราวิ่งนะครับ วันนี้นะ 402 เมตร run แรก 12.167 วินาที 12 วินาทีนะ เฮ้ย คุณอย่าลืมนะว่า ถ้ารถเก๋งจะมาวิ่ง 12 เนี่ยทำกันเยอะมากนะฮะ ต้อง modify กันเยอะมาก นี่คือ 12.16 วินาที 60 ฟุต เวลา 60 ฟุตนะครับ ET 60 ฟุต 1.89 วินาที นี่เวลาในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับ นี่คือ run แรกแล้วก็บอกเลยว่านี่คือขับ 2 run 3 run ยิ่งขับยิ่งสนุก ยิ่งขับยิ่งน่าประทับใจนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับเราอย่าลืมว่านี่ดิสเบรก4ล้อ เอาอยู่แน่นอนไม่ว่า speed คุณจะสูงขนาดไหนนะครับ torque คุณจะมาขนาดไหนก็แล้วแต่ พอทะลุ 402 เมตรเนี่ยคุณสามารถควบคุมได้ พวงมาลัยเนียนมากๆนะครับ รถที่มี speed สูงขนาดนี้แล้วก็ความเร็วแบบซุปเปอร์คาร์ขนาดนี้คุณไม่ต้องไปอัปเกรดเบรกอะไรอีกแล้วเลย นี่คือแบบพอใช้เหลือใช้เลย จิ้มปากหยุดเลยนะฮะพอต้องแบบจริงๆบอกเลยว่าผมประทับใจมากขับ MG4 X Power คันนี้ เรื่องของความสนุกสนานแล้วก็การประทับใจนะฮะนี่คือสิ่งที่แบบนี่คือความแรงที่แบบคุณสัมผัสได้ในราคาไม่เกินล้านอ่ะกับ MG4 X Power คันนี้ผมเชื่อว่าใครที่ชอบความแรง คันนี้ไม่ผิดหวังทั้งช่วงล่างเบรกมอเตอร์ที่จี๊ดจ๊าดขนาดนี้ โอ้โห สุดยอด ในโหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า 60 ฟุตเท่าไหร่ ออกตัวดีไหม โอ้โห 60 ฟุต 1.89 12.15 โอ้โห แม่งเร็วสุด เร็วสุดครับ ความเร็วปลาย 183 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ย 60 ฟุตออกดี ออกดี ถือว่าออกดีครับว่าออกดีมากๆแม่ เขาต้อง นี่ในโหมดสปอร์ตนะ คือบอกเลยว่าโหมดสปอร์ตหรือ normal ขับสนุกไม่แพ้กันนะครับ เพื่อนๆสามารถสัมผัสความสนุกสนานแบบนี้ได้นะครับ กับ MG4 X Power ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ทดสอบรถมาเนี่ยไม่มีรถทดสอบคันไหนมันเท่านี้อีกแล้ว รถคันอื่นไม่ใช่ไม่สนุกนะ แต่คันนี้มันสนุกมาก คันนี้แบบโอ้โหวิ่งในสนามมันแบบ เชื่อไหมว่า ผมอยากจะบอกงี้ เราเอารถมาวิ่งเนี่ย รถดีเซล รถเครื่องที่ทำซิ่งๆกันเนี่ย ทุกคนต้องหันมามองเรานะ นี่มองเราหมดเลยนะ ดูรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ไม่ได้ทำเลยเลยครับนี่ standard แล้วเป็นไง
อ๋อ
ขับแล้ว
ก็ลองมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า ตอนออกครับพี่ขับสี่สไตล์ขับสี่
ออกเนี่ยมันกระโจนออกไปเลย feel แบบ
กระโจนออกไป
กระโจน กระโดดออกไปเลยนะ
ใช่กระโจนไว้ทำแบบบางทีแบบแรงจีน่าจะเยอะอยู่ถ้าเราดูจากเครื่องมือ
เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ
พอเสร็จไปปุ๊บคือถ้าเทียบกับรถไอ้รถเครื่องยนต์
รถที่เป็นเครื่องยนต์เนี่ยที่มาวิ่งเงี้ย
เครื่องยนต์ถ้าสมมติว่าเวลาอย่างเงี้ยก็แล้วขับสี่เนี่ยก็น่าจะ feel แบบเทอร์โบ
แรงแรง
feel แรงว่า
คือรถไฟฟ้าทำได้ขนาดนี้จัดว่า
ใช่ครับเพราะว่า400ม้าเดี๋ยวเราไปดูชั่งน้ำหนัก อ่า
435 แรงม้า แล้วขับเคลื่อน4 ล้อออกจากเส้นเนี่ย
435 แรงม้า
ออก 60 ฟุตเนี่ยพี่โอออกดีสุด
ใช่
แต่ว่าเป็นเศษเสี้ยววินาทีนะ 1.8 ใช่ไหมมี60 ฟุต 1.8 วินาทีเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์
ครับ
ที่ modify มาวิ่งอันนี้
ครับ
ต้องมี 10 วิ แต่อันนี้เนี่ยคือ
ใช่
ต้นมีกลางมีแต่ปลายเนี่ย
ครับ
มันก็สไตล์รถไฟฟ้าคือ
ใช่
torque พอขึ้นไปสุดปุ๊บก็หมด
เดี๋ยวตัวไฮไลท์ที่จะบอกว่า
ตรงนี้
แรงไม่แรงอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ที่น้ำหนัก
ใช่ใช่
เพราะว่ารถแข่ง
น้ำหนักต่อแรงม้า
ใช่รถแข่งเราก็มีวิ่ง12ต้นๆเนี่ยแต่ว่าเป็น NA แต่ว่าน้ำหนักประมาณ950โลตันโล
คือ มันรื้อออกหมดเลยแต่ส่วนสิ่งหนึ่งนะที่เราวิ่งเนี่ยคือ
อ่า ครับ
เราเปิดแอร์วิ่งนะ
ใช่
12 วิเนี่ยคือเปิดแอร์วิ่งนะเปิดแอร์แล้วก็ท้ายรถมีสัมภาระแล้วมีอุปกรณ์กล้อง
แล้วก็รถมี
มีกระเป๋ามีไม่ได้เอาของออกเลย ใช้งานแบบทั่วๆไปเลย นะ อย่างเงี้ยผมขับอ่ะพี่โอ๊คอะ
ก็ผมปิดแอร์ก็เลยออกตัวเนี่ยมันก็เลยเหมือนจะดูดีหน่อย
มันก็ เร็วกว่าแบบ
แล้วก็
1.8 นิดๆ
ใช้เท้าซ้ายเหยียบเบรก เท้าขวาเหยียบคันเร่งสวน แต่เดี๋ยวครั้งนี้จะใช้แบบปกติเลยปล่อยเบรกแล้วก็เหยียบ แล้วเดี๋ยวไปดูกันที่ว่าเดี๋ยวไปพอวิ่งเดี๋ยวพอวิ่งอีกรอบปุ๊บไปดูที่ชั่งน้ำหนัก ว่าน้ำหนักคันนี้
เดี๋ยวมาดูว่าน้ำหนักคันนี้เท่าไหร่
ที่วิ่งเนี่ยไม่เอาของออกเลยแบบอย่างเงี้ย ได้เท่าไหร่แล้วมัน
อันนี้คือ รถบ้านที่ขายใครก็ไปซื้อได้เนี่ย
ใช่ครับ
แล้วมันวิ่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
แล้วก็ล้อแม็กครับเขาใช้ทำซี่อย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมรีบจอดแล้วก็เอาปืนยิงอุณหภูมิยิงซึ่งก็ไม่แตกต่างกับตอนตรงนี้ก็คือ70องศา
ก็คือระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีมาก
ก็คือล้อแม็กที่วางเนี่ยครับก็คือจะช่วยกวักลมเข้า
คือเรา เอาอินฟราเรดยิงเพื่อวัดความร้อน
ครับครับ
ปุ๊บเราก็รู้เลยว่าความร้อนเนี่ยที่จานเบรกอ่ะ
ใช่
แค่70กว่าๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นทำมาดีมากและเลขที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ใช่ ใช่
อันนี้คือ ใครจะไป
งวดหน้า
ทำอะไรก็ได้นะเลขนี้นะครับ นี่คือเบอร์ที่เราเช่าสนามนะครับแล้วก็สนามที่
เฮ้ย ใช่
เพื่อนๆอยากจะมาจอยแบบเนี้ย
อืม
ทุกคืนวันศุกร์ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับก็มีรถพยาบาลมีอะไร
ครับ
standby ทุกอย่าง
ใช่
ความปลอดภัยที่นี่ครบครันจริงๆเพราะ
แสงเสริงเนี่ยเดียวโหสว่างสวัย
ใช่ไหมไฟสว่างจนสุดเส้นนะครับก็ อ่ะกลายเป็นว่า ถ้าซื้อนะใครที่ดูแล้วซื้อมาวิ่งแล้วคุณจะรู้ว่าแม่งโคตรมัน
มา10 คันเดี๋ยวเปิดรุ่นให้ <laughs> เดี๋ยวไปหาเปิดรุ่นให้แข่งกันเลย
มารวม มานะ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูน้ำหนักกันนะ
อ๋อ เป็นไงฮะลองดูน้ำหนักนี่น้ำหนักร
น้ำหนักจะ 2 ตัน
ถรวมกับผู้ขับขี่แล้วก็สัมภาระ น้ำหนักเกือบ2 ตัน 1,920 กิโล
โอ้
เทียบกับ ม้าขนาดนี้คุณว่าแรงไหม
โหเทียบกับเวลาเนี่ย
เทียบกับเวลาที่ออกมาเนี่ย แรงมากบอกเลยว่าแรงมาก แล้วเวลาเร็วมาก12 วิอ่ะ ผมคิดว่าแรงไหมล่ะแต่ถ้าเกิดเนี่ย ไล่เบาเหรอ มันลื้อออกหมดอะ เวลามันก็ไปอีกก็จากที่เราได้
ครับ
ที่เรามาวิ่งนะครับนี่ก็คือตัวอย่างบางตอนเท่านั้นนี่คือตัวเลขที่วิ่งมาทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวลองอธิบายให้ดู
ครับ ตัวเลขครับก็อันนี้จะเป็นอันที่ดีสุดก็คือเราออก60ฟุตอยู่
นะครับ
1.892 นะครับผมแล้วก็1/8 ไมล์นะฮะก็คือ201เมตรนั่นเองนะครับก็อยู่ความเร็ว 7.8 ความเร็วอยู่148นะฮะ
ครับ
1,000 ฟุต10.1นะครับแล้วก็มา quarter mile 12.1 นะครับที่ความเร็ว
12.16 ที่ความเร็ว
183 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทะลุเส้นเนี่ยคือ 183 ใช่
ก็คือแค่400เมตรเนี่ยวิ่ง180แล้ว
ใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเลขที่บอกว่าวิ่ง ตัวเลขที่ทาง MG เคลมไว้นะครับก็คือ
ครับ0 ถึง 100
0 ถึง 100เนี่ยวิ่งเคลมไว้ที่ 3.8แต่ว่าที่เราวัดได้
ครับผม
จากการวิ่งในวันนี้นะฮะโดยใช้ GPS จับเนี่ยก็คือเราวัดได้ 4.1 วินาทีซึ่งแบบต่างกันเสี้ยววินาทีเอง
4.1 วินาที ที่ระยะ
นะครับถือว่า นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะแล้วก็เร็วมากอย่าลืมว่าของเต็มเลยกระเป๋าอุปกรณ์อยู่ในรถเต็มไปหมด
ใช่ น้ำหนัก1 ตัน
น้ำหนักเนี่ย2 ตัน
อ่า
1,900 กว่ากิโลรวมคนขับ
ครับ
คือเป็นรถที่หนักมากถ้าพิกัดนี้แล้ววิ่งขนาดนี้
ครับ ครับ
435 แรงม้าแต่คุณสามารถทำให้รถที่วิ่งขนาดนี้
ครับ
วิ่งที่มีความเร็วขนาดนี้และอัตราเร่งดีขนาดนี้แต่ข้อแม้คือเวลาคุณขายรถไฟฟ้าคุณต้องเคลมว่า
ครับ
540 โล อย่าลืมว่า ไฟ เต็ม 100% 540 โลนะครับ
540 โลแล้วก็ ถ้าไม่ได้ล็อกเนี่ยไม่ได้ล็อกความเร็วเนี่ย
แบบไปกว่านี้เอง
200ดันโลเนี่ยเกิน200แน่นอน
คือเงื่อนไขของการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยตัวเลขที่ต้องดูคือระยะทางที่วิ่งได้
ครับ
อันนี้คือ540 โลนี่สบายๆนะครับแล้วก็พอมาดูอัตราเร่งซึ่งดูย้อนแย้งมาก
ครับ อืม
ระยะทางแม่งก็เยอะ
ครับอัตราเร่ง
อัตราเร่งก็ดี top speed ก็ดี0
ครับ
ถึง 100ก็ดี
อืม
แบบว่า คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นหนึ่งตัวเลือก ที่ขับสนุกแล้วก็ดูจะคุ้มค่า
ใช่ครับก็ถ้าสมมติเราไปใช้งานเนี่ยก็คือเหมือนเรามีเงินอยู่เต็มกระเป๋า
นะ
แต่ว่าเลือกใช้10 บาท20 บาทได้
ก็ถือว่า
แต่ถ้าแบบอยากจะต้องใช้เต็มๆเนี่ยก็ควักได้เลย
ใช่ก็คือคุณอยากจะขับแบบ
<laughs>
Eco
อ่าครับ
Mode ก็ขับไปแต่ว่าอยากจะขับแบบสนุกสนุกวันไหนอยากขับสนุกสนุกคุณไม่ต้องมีรถหลายคันคุณมีมันคันเดียว
ใช่ ครับ
MG4 X Power
แล้วก็โหมด normal กับ sport ไม่ต่างกัน <laughs> ไม่ต่างกันไม่ต่างกันสำหรับ
ไม่ต่างกันบอกแล้วว่าไม่ต่างกัน ความรู้สึกไม่ได้
402 เมตรนะพี่นะ
ใช่สำหรับควอเตอร์ไมล์ไม่ต่างกันแต่ถ้าเอาไปวิ่งที่ต้องการระยะทางเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ
Eco วิ่งดีกว่าแน่นอน
อ่า อ่าใช่
นะครับเพราะว่าคันนี้ก็เป็นเหมือนกับ ซุปเปอร์คาร์ซ่อนอยู่
ครับ
ในนี้อีกหนึ่งคันนะครับว่า
แล้วก็ระบบฉลาดนะ traction control อะไรมีเต็มที่
ขับสบาย control ง่าย
ครับ
control ง่ายมากๆไม่ต้องมีทักษะการขับขี่อะไรเลยผมเชื่อว่าใครมีรุ่นนี้แล้วมาวิ่งอย่างนี้คนก็ทำได้แบบที่เราทำนั่นแหละนะครับ
ใช่เพราะว่าเหยียบอย่างเดียว
เหยียบอย่างเดียวตามองตรงไปข้างหน้าถือแฮนด์ให้ตรงตรงเลย
ใช่
ง่ายมากง่ายมาก
ออกตัวไปเหยียบอย่างเดียวครับสนุกสนาน
แค่นี้ก็สนุกแล้วนะ
ใช่
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจ MG4 X Power นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมีแคมเปญต่างๆมากมาย
ครับ
นะครับไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมแต่ว่าถ้าทดลองแบบนี้ ซื้อแล้วมาวิ่งนะ
อ่า ใช่ครับมาวิ่งในสนามครับปลอดภัยนะฮะมาลองเราก็ลองให้เห็นแล้ว อ่า
นะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามาใครที่ข้องใจอะไรก็เขียนมานะครับในคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับเราใช้โปรแกรม Q-Star นะฮะ ในการทดสอบนะครับผมครั้งนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวอาจจะให้ดูทีละหน้าก่อนนะครับ อันนี้อยากให้ดูตรงนี้ครับผม ตรง พอดีว่าเราพอเรารู้น้ำหนักนะครับเราก็ใส่น้ำหนักเข้าไปน้ำหนักตัวรถแล้วก็น้ำหนักคนขับนะครับ แล้วก็จะเขาก็จะคำนวณแรงม้ามาให้นะครับ ที่เราวิ่งไปนะครับผม ก็ ประมาณ 400 50 กว่าแรงม้า 439 แรงม้านะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงจากที่เคลมไว้นะครับผมเวลาที่ดีที่สุดนะครับของอันนี้ก็คือ 2.282 วินาทีนะครับ จากเครื่องมือที่จับไปนะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ 111.70 นะครับ ถ้าเราแปลงเป็น กิโลเมตรนะครับ ก็ 179 นะครับตีไปประมาณ 180 นั่นเองนะครับผม ก็อยากให้ดูผมจะไปแบบ คือมันวิ่ง 12 วินี่แหละโอเคให้ดูแบบปกติก่อนแล้วกัน ที่แบบว่า นี่ครับ ดูกราฟวิ่งนะครับ โอเค นี่ครับ ควอเตอร์ไมล์นะครับ ก็จะ 12.282 ครับ เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับ อาจจะไป เราจะปรับให้ความเร็วตรงนี้อยู่แค่1/4นะครับ แล้วก็เริ่ม อยากให้สังเกตตรงแรง G นี่นะครับผม แต่ว่าถ้าสมมติเปรียบเทียบเป็น0ถึง100เนี่ย มันก็อยู่ประมาณ 62.1 อะไรเงี้ยครับ ก็ซึ่ง 62.7 เนี่ยก็จะเกินเป็น0ถึง101 แล้วกันนะครับ ก็ประมาณ 4 วิ ก็พอๆกับที่เคลมไว้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูครับว่า อยากให้ดูด้านขวาเนี่ยฮะแรง G ว่าแรง G เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็จะครอปให้เห็นเส้น ในการวิ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูครับ อยากให้ดูตรงแรง G โอเคครับ เราจะออกจากจุดจุดนิ่งไปด้วยกันฮะ ปึ๊บเนี่ยครับ ตอนออกจากจุดจุดนิ่งนะครับ แรง G เนี่ยเมื่อกี้ มา ผมหยุดตรงแรง G ประมาณ 1G ที่มีหยุดอยู่ นี่ครับ 0.8 0.9 เมื่อกี้มีไป1นะฮะ มีไป 1G ก็คือ การออกตัวเนี่ย แรง G นี่ทำได้ดีมากนะครับ กระชากออกไปอย่าง เร้าใจนั่งในรถก็มีเหวอเหมือนกันถ้าเหยียบคันเร่งสุดมี แต่พอไปช่วงปลายๆนะครับ จะเห็นแรง G นะครับ ก็จะ smooth เลยฮะขับไปก็ ดันไปเรียบๆง่ายๆนะครับ ขับง่าย นะครับ แรง G ก็จะสบายๆเลยครับผมไปยันตลอด 402 เมตรนะครับ ก็เป็นรถที่ขับสนุกครับ แต่ว่า จี๊ดจ๊าดนะ กับเวลานะครับ 12.282 อันนี้คือเวลาจาก GPS นะครับ ส่วนเวลา จากที่ทำได้ก็ที่คลิปเราก็เห็นไปแล้วนะครับว่า 12.1 นะครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากครับ